สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับอ้ำในช่อง AmariA นะคะ วันนี้นะคะอ้ำก็จะมาตอบคำถาม Q&A ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้ทุกคนรู้จักกันมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Q&A ที่อ้ำทำไว้ใน Story IG อ้ำนะคะ แล้วทีนี้อ้ำก็ได้คัดเลือกมาทั้งหมด 10 คำถามนะคะ มาตอบสำหรับเป็นคำถามยอดฮิตที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดอ้ำก็ได้คัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบให้ทุกคนในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นอ้ำขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ เพราะว่าอ้ำเพิ่งมาทำแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักอ้ำหลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ คือเป็นใครอะทำไมอยู่ดีๆต้องมาทำ Q&A ก็หลายคนอาจจะรู้จักอ้ำมาจากช่อง TikTok นะคะ อันนี้ก็จะเป็น TikTok ของอ้ำเองนะคะ ก็ชื่อ AmariA นะคะ ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามทั้งหมด 1,300,000 คนนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆ ซึ่งอ้ำทำคลิปตอบลงใน TikTok ไม่ได้ เพราะว่าคลิปลงใน TikTok มันลงได้แค่สั้นๆนะคะ อ้ำก็เลยมาทำคลิปลงใน YouTube นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถาม Q&A ทั้งหมดสำหรับคำถามแรกนะคะ พี่อ้ำเรียนอยู่ที่ไหนและก็เรียนสายอะไรนะคะ อ้ำเรียนที่ม.กรุงเทพนะคะ อยู่รังสิตนะคะม.กรุงเทพตึกเพชร เดี๋ยวอ้ำจะขึ้นรูปให้ดูนะคะทุกคน ก็อ้ำเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ สาขา AI ปัญญาประดิษฐ์นะคะ อ้ำก็จำชื่อสาขา ชื่อมันยาวมากทุกคน อ้ำจำชื่อไม่ได้ <laughs> ก็อ้ำเรียนที่ม.กรุงเทพนะคะ เรียนวิศวะค่ะ หน้าตาอ้ำอาจจะดูเหมือนคนที่แบบไม่ ได้เรียนวิศวะนะ แต่จริงๆอ้ำเรียนวิศวะค่ะทุกคน และคำถามที่2นะคะ ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกัน เพราะหลายคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าอ้ำเรียนที่ม.กรุงเทพ เพราะว่าอ้ำเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับม.กรุงเทพลงช่อง TikTok บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็มีคนถามมาว่าพี่อ้ำคะค่าเทอมม.กรุงเทพแต่ละสาขามีค่าเทอมยังไงอะไรบ้างนะคะ อ้ำก็เคยทำคลิปลงใน TikTok แล้วนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับค่าเทอมม.กรุงเทพนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ช่องค้นหานะคะ แล้วก็ search คำว่าค่าเทอมม.กรุงเทพนะคะ ก็จะเจอคลิปอ้ำก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ในช่องทาง TikTok นะคะ บอกทุกคณะเลยนะคะ ว่าค่าเทอมแต่ละคณะมีเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ คำถามที่3นะคะ คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่แบบมีคนถามเข้ามาเยอะมากตามมาติดๆเลยนะคะ ก็คือพี่อ้ำสูงเท่าไหร่นะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นอ้ำในคลิปบ้างในรูปภาพบ้างที่แบบอาจจะดูสูงๆนะคะ ซึ่งความจริงแล้วอ้ำสูงแค่ 166 เซนติเมตรเองนะคะทุกคน คือ 166 มันอยู่ในช่วงที่แบบกำลังดีนะคะ ทุกคนไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ตัวเล็กจนเกินไปนะคะ คือกำลังดีในความเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าในเพศหญิงนะคะ คือเป็นส่วนสูงที่กำลังดีนะคะ แต่ในรูปอ้ำที่มันดูยาวจนเกินไปมันอาจจะเป็นที่มุมกล้องด้วย แล้วก็หนึ่งอ้ำก็ขายาวด้วยนะคะ คืออ้ำเป็นคนที่ไม่มีเอวแต่ว่าขายาว คือถ้ามองไปอาจจะดูเป็นคนที่ขายาวมาก แต่ก็ส่วนสูงแค่ 166 นะคะ คำถามถัดมานะคะ มันจะมี 2 คำถามก็คือพี่อ้ำอายุเท่าไหร่กับพี่อ้ำเกิดเดือนไหนปีไหนพศอะไรนะคะ อ้ำก็จะรวบ 2 คำถามนี้เป็นคำถามเดียวกันเลยนะคะ ก็คืออ้ำอายุ 19 จะ 20 ปีนะคะ อ้ำเกิดวันที่ 28 ตุลา 2544 นะคะ ก็เกือบจะ 20 แล้วแหละ ก็ทุกคนอาจจะเห็นอ้ำในคลิปดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ คือด้วยความที่แบบแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าอะไรเงี้ย มันเลยทำให้อ้ำดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอ้ำอายุแค่แบบ 19 กำลังจะ 20 เองนะคะ 19 ขวบค่ะ มาถึงคำถามที่ 5 นะคะ คำถามนี้เขาถามมาว่าพี่อ้ำจัดฟันมากี่ปีแล้วคะ ใช่ไหม <laughs> ใช่ อันนี้อ้ำนั่งอ่านด้วยนะ เพราะว่าแบบมีคนถามเข้ามาในสตอรี่นะ อ้ำจัดฟันมาทั้งหมด 2 ปีนะคะ แล้วก็มีหลายคนถามมาว่าอ้ำจัดฟันมาเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ อ้ำจัดฟันมาทั้งหมด 36,000 นะคะ มันเป็นโปรนะคะ ก็ฟรีขูดหินปูน ฟรีค่าเอ็กซเรย์ ฟรีค่ารีเทนเนอร์ อะไรอย่างเงี้ย อ้ำก็ไม่แน่ใจ อ้ำจำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันนานมากๆแล้วนะคะ ก็จัดฟัน 36,000 อยู่ในโปรนะคะ จัดทั้งหมด 24 เดือนนะคะ ซึ่งอ้ำก็จัดมาได้ 2 ปีแล้วนะคะ ก็อีก 2 เดือนก็จะหมดโปรแล้ว ก็ไม่ได้จ่ายตังค์แล้วนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ถอดนะคะ แต่ว่าฟันอ้ำก็เข้าที่แล้วนะคะ ใครที่อยากดูการเปลี่ยนแปลงของอ้ำตั้งแต่จัดฟันแรกๆยันตอนนี้เลยก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆในช่อง YouTube อ้ำได้นะคะ อ้ำเคยทำคลิปไว้ค่ะ และคำถามที่ 6 นะคะ ก็เป็นคำถามที่แบบหลายคนถามเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือพี่อ้ำอยู่จังหวัดอะไรคะ ถ้าเป็นจังหวัดที่อ้ำอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือปทุมธานีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวอ้ำภูมิลำเนาอ้ำเลยก็เป็นคนกาฬสินธุ์นะคะ เกิดที่กาฬสินธุ์เป็นคนอีสานแท้ 100% เลยนะคะ และอ้ำเองก็พูดภาษาอีสานได้พูดภาษาลาวได้ ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดว่าอ้ำเป็นคนลาวเพราะอ้ำเคยทำคลิปลง TikTok และอ้ำก็พูดภาษาลาวใช่ไหมทุกคน อ้ำมาพูดภาษาลาวได้พูดภาษาไทยได้แล้วก็พูดภาษาภูไทยได้นะคะ ซึ่งกาฬสินธุ์มันอยู่ติดใกล้มุกดาหารใกล้หนองคายอะไรเงี้ย แล้วมันก็ติดลาวอีกทีนะคะ ก็เลยทำให้อ้ำแบบสามารถพูดภาษาลาวได้ด้วยนะคะ แล้วภาษามันก็คล้ายๆกัน มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะคะ ใครที่อยากได้ยินอ้ำพูดภาษาลาวภาษาภูไทยภาษาอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนค่ะ คำถามที่ 7 อันนี้เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่แบบมีคนถามเข้ามาเยอะที่สุดที่สุดแบบของที่สุดเลยนะคะ ก็คือพี่อ้ำมีแฟนหรือยังคะ อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้มากๆเลยนะคะ อ้ำก็มีแฟนแล้วนะคะ แฟนอ้ำเขาก็เป็นคนทำคลิปใน YouTube ให้อ้ำด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นฝีมือเขาทั้งหมดเลยนะคะ ก็อ้ำมีแฟนแล้วนะคะ อ้ำอาจจะไม่ค่อยได้แบบเอาเขาออกคลิปด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอยู่กันคนละที่นะคะ และที่สำคัญก็คือก็แยกงานกับเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากเห็นหน้าแฟนอ้ำนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวอ้ำจะพาเขามาทำคลิปลงทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ใครอยากเจอเขาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากไปส่องเขาอยากไปเห็นหน้าเห็นตากันดูก่อนอะไรอย่างนี้ก็ไปดูได้ที่ story อ้ำแล้วก็ story เขานะคะ เดี๋ยวติด contact ไว้ให้ค่ะ เข้าสู่คำถามที่ 8 นะคะ คำถามนี้ก็มีคนถามเข้ามา ไล่เลี่ยกันมาเลยนะคะ ก็พี่อ้ำเคยทำศัลยกรรมอะไรบ้างคะ หรือว่าพี่อ้ำเคยทำศัลยกรรมไหมคะ ศัลยกรรมนะคะ คืออ้ำอาจจะพูดเร็วมันก็เลยทำให้แบบเหมือนพูดแบบไม่ถูกนะคะ คืออ้ำจะบอกว่าอ้ำเป็นคนที่แบบ ไม่เคยทำอะไรเลย นอกจากจัดฟันนะคะ ก็คือยังอายุแค่แบบ 19 เองนะคะ ซึ่งอ้ำก็มีแผนว่าอ้ำจะทำจมูกนะคะ แต่ว่าหมออ้ำหมอที่ทำฟันให้อ้ำเขาบอกว่าอย่าเพิ่งทำนะคะ รอทำฟันเสร็จก่อนค่อยทำจมูก เพราะว่าอ้ำปากเบี้ยวนะคะ หมอเขาจะดึงฟันให้แบบให้หนักๆเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วถ้าสมมติอ้ำทำจมูกมาอะไรเงี้ย หลายคนอาจจะแบบหน้าเบี้ยวไปมากกว่าเดิม หรือจมูกเบี้ยวไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย หมอก็เลยแนะนำว่าให้ทำฟันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำจมูกนะคะ อ้ำก็ได้แต่รอนะคะ ถ้าทำฟันเสร็จเมื่อไหร่นะคะ อ้ำก็จะอัปเดตฟันอ้ำและอ้ำก็จะไปทำจมูกต่อเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปทำจมูกให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ คำถามที่ 9 นะคะ ลืมตอบต่อจากคำถามที่ว่าพี่อ้ำสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีคำถามที่แบบมีคนถามเข้ามาเยอะพอๆกับคำถามสูงเท่าไหร่ก็คือพี่อ้ำหนักเท่าไหร่นะคะ อ้ำหนัก ประมาณ 48 49 ไม่เกินนี้นะคะ ก็ไม่เกิน 50 นะคะ ตอนนี้นะ แต่ว่าแต่ก่อนนะคือหนักแบบ 50 อัพนะ ตอนนี้ก็คือคุมน้ำหนักได้มาคือยังไม่ถึง 50 นะคะ ก็อยู่ประมาณ 47 ถึง 50 อะไรประมาณนี้นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงกินข้าวก็น้ำหนักนึง หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จก็น้ำหนักนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ และคำถามสุดท้ายนะคะคำถามนี้ไม่ได้มีใน Q&A ที่อ้ำทำไว้ใน story นะคะ แต่เป็นคำถามที่น้องๆถามเข้ามาเยอะมากใน TikTok นะคะ อ้ำก็เลยจะมาตอบให้ก็คือแชทอ้ำที่อ้ำทักหาทุกคนอยู่ใน TikTok คือแชทบอทหรือว่าอ้ำตอบเอง อ้ำจะบอกก่อนว่ามันก็เป็นแชทอ้ำที่แบบกึ่งบอทนะคะ ก็คือ อ้ำตอบใครเป็นคำไหน มันก็จะตอบคนอื่นเป็นคำนั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็อ้ำเซตเองนะคะ ก็มันไม่ได้แบบเป็นข้อความที่ตั้งไว้เพื่อให้ตอบทุกคนเองนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอ้ำตอบใคร สมมติอ้ำตอบน้อง A ว่ารักนะ มันก็จะตอบน้อง B น้อง D น้อง C ไปด้วยว่ารักนะรักนะเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้เพราะว่าอ้ำตอบทุกคนทั้งหมดไม่ไหวนะคะ อ้ำก็เลยต้องตั้งไว้ว่าแบบอ้ำตอบคนนี้ว่าอะไรคนอื่นอ้ำก็จะตอบแบบนั้นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าทุกคำพูดที่อ้ำใช้ก็คือสามารถแบบไม่ใช่คำหยาบแน่นอนนะคะ ทุกคนสามารถทักเข้ามาคุยกับอ้ำได้นะคะ ใน TikTok อ้ำก็คือช่อง AmariA นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ครบแล้วทั้ง 10 คำถามของ Q&A อ้ำนะคะ ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนคืออ้ำอ่ะเพิ่งมาเป็นแบบยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ ก็คือเพิ่งหัดเลยนะคะ ถ้าอันไหนที่แบบอ้ำทำแล้วแบบมันยังไม่ถูกใจน้องๆ หรือว่าอ้ำควรที่จะปรับอะไรยังไงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกอ้ำได้เลยนะคะ อ้ำก็จะไปพิจารณาต่อแล้วก็เดี๋ยวอ้ำจะไปแก้ไขปรับปรุงนะคะ เพราะว่าหลายอย่างถ้าแบบอันไหนที่อ้ำทำได้อ้ำก็จะทำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่ตามอ้ำมาจาก TikTok ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะไปตอบให้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ